วันหัวคั่ว
มีอ้อยควันด้วย
มะปางดองมะม่วงดอง โยมแม่ก็หาบขายอยู่อันนี้แม่ยังขายก็มาตกอีอ่อน
อ๋ออยู่ไม่เคยหับขายมาก่อนเงี้ย
ขาย
อ๋อ
กระท่อนดองปางดองอะไรเนี่ย
อ้อยควันนะเนาะ
มีครอบครัวแล้วก็ยังมาทำขาย ยังหับขาย ก่อนก็ยังขายได้ขายดี หับไปได้15 บาท20 บาทก็ดีใจแล้วได้เยอะแล้ว
อืม
ดูแบบพี่ก่อนนะพี่เป็นตัวอย่างให้
โหลยังมีมั้งแต่มันยัง
แตกไปหมดแล้ว
บนบ้านนะ
แตกไปหมด ดำนาเซ็ตหรือหน้าเกี่ยวข้าวเซ็ตอะไรเนี่ย เองทำของหับขายแล้ว มีข้าวโพดต้มมีแตงกวาหยดไว้ห่างๆก็ขายได้